Hello, Picky. How are you? Fine, thank you. And you? I'm very well. Hello, Picky. How are you doing? I'm fine, thank you. And you? ผิดด้วยเหรอครับ ตอบ fine thank you and you fine thanks and you ผิดด้วยเหรอฮะ วันนี้ครับจะมาลองดูว่ามีอะไรตอบได้บ้างกว่า fine thank you and you บ้างนะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงยุ้ยคุยภาษาอีกครั้งนะครับ Welcome back to my channel นะครับ ช่องนี้นะที่คุณออกเสียงภาษาอังกฤษให้ชัดเจนนะครับ เมื่อคุณพูดชัดเจนแล้วฝรั่งหรือคนต่างชาติก็จะฟังคุณง่ายขึ้นนะฮะ และเมื่อคุณพูดชัดเจนเป็นประจำแล้ว เวลาเขาพูดมาคุณก็จะฟังเขาง่ายขึ้น get ง่ายขึ้น เพราะคุณกับเขาก็พูดแบบเดียวกันนั่นเองนะครับ อ่า ได้ทั้งฟังได้ทั้งพูดนะครับ วันนี้ครับเป็นวันเบาๆสบายๆบ้างนะครับ เกี่ยวกับคำถามของคำว่า how are you how are you doing how have you been up to how have things been with you what's the new thing with you what's up คำถามยังหลากหลายเลยครับ เป็นยังไงบ้างก็ยังหลากหลายเลยครับ เพราะฉะนั้นคำตอบครับ นอกจาก fine thank you and you fine thanks and you แล้วเขาจะคิดว่าเราเป็นเครื่องตอบรับโทรศัพท์อัตโนมัติหรือเปล่านะครับ หรือเป็น robot ครับ ถามกี่ทีนะครับ คนไทยร้อยละแปดสิบก็ตอบว่า fine thank you and you fine thanks and you หรือถามเราถามปีที่แล้วกับถามตอนนี้ แล้วก็ถามอีกปีนึงข้างหน้า ก็คงจะตอบ fine thank you and you อีกเหมือนกันนะครับ ไม่ต่างกับ robot ครับ วันนี้เรามาลองดูครับว่าคำอื่นๆมีอีกหรือเปล่า ที่ทำให้เขารู้สึกว่าเราไม่น่าเบื่อนะครับ จริงๆแล้วโครงสร้างของ fine thank you and you นี่มันดีมากๆอยู่แล้วนะครับ fine thank you and you ก็คือตอบรับขอบคุณ แล้วก็ถามกลับนั่นเองนะครับ ตอบรับขอบคุณแล้วก็ถามกลับ fine thank you and you ดีมากๆเลยนะครับ แต่ทำให้มันหลากหลายขึ้นครับ นอกจาก fine แล้วตอบอะไรได้อีกบ้างครับ ดูครับ how are you doing ก็ตอบว่า I'm good I'm okay I'm great ได้ครับเนี่ยครับ หรือถ้าเขาถามว่า how are you doing I'm doing good I'm doing great อ่าแล้วเขา doing มาแล้วก็ doing ไปครับ I'm doing good I'm doing great I'm pretty good ก็ได้ครับ อเมริกันชอบพูดคำว่า pretty good นะครับ pretty แปลว่า very นะครับ I'm pretty good หรือ I'm very good นั่นเองนะฮะหรืออังกฤษหน่อยก็จะเป็น I'm well I'm quite well I'm okay everything just fine ได้ทั้งนั้นครับ หรือจะเป็นคำที่มันเวอร์วังไปหน่อยนะครับว่าเยี่ยมสุดๆ เจ๋งสุดๆนะครับ couldn't be better อ่าครับอังกฤษบอกว่า couldn't be better ไม่มีอะไรดีกว่านี้อีกแล้ว ก็คือตอนนี้มันดีสุดๆ มากๆแล้วนั่นเองนะครับ เยี่ยมสุดๆ ดีสุดนั่นเองนะครับ couldn't be better หรืออเมริกันก็จะบอกว่า never been better never been better อ่าเหมือนกันนะครับ couldn't be better never been better เหมือนกันครับ เยี่ยมสุดๆ นั่นเองอ่านะครับ ลองไปพูดดูครับ หรือจะบอกความรู้สึกเราก็ได้นะครับ I feel amazing I feel wonderful I feel happy I feel fantastic อ่านะครับเวอร์วังไปเลยครับ พูดออกไปเลยครับ บอกความรู้สึกออกไปนะครับ แจ๋วสุดเยี่ยมสุดนะครับ พูดไปเลยครับ อ่านะครับ นอกจาก fine แล้ว everything just fine I'm good I'm pretty good I'm doing good I'm doing great Could be better, never been better อ่าพูดได้นะครับ หรือถ้าเกิดว่ามันไม่ถึงกับเยี่ยมสุดๆนะครับ เราไม่ได้ feeling ขนาดนั้นนะฮะ กลางๆหน่อยโอเคก็โอเค ก็โอเคนะ เรื่อยๆนะ เออ ก็พอได้นะอะไรเงี้ย ก็จะตอบว่า not too bad, well, not bad, not too bad ก็ได้นะครับก็ไม่ก็ไม่เลวนะ ก็ก็โอเคนะอะไรเงี้ย คือความหมายแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือถ้าเกิดว่ามันมันแย่ๆหน่อยนะฮะช่วงนี้ก็คืออย่างที่ว่านะฮะธุรกิจก็เปิดไม่ได้นะครับทำงานก็ทำงานลำบากนะครับ ไม่สะดวกสบายนะครับเอ่ออะไรก็ไม่ค่อยดีนะครับ แต่ก็อย่าตอบว่า not good ครับ หรือว่า very bad นะครับ ไม่ดีครับ อย่าตอบแบบนี้นะครับ ตอบว่า so far so good ก็ได้นะครับคำนี้ครับ so far so good เอ่อมันก็ค่อยๆดีขึ้นนะ มันก็มันก็น่าจะค่อยๆดีขึ้นอะไรเงี้ย ทุกอย่างมันกำลังจะดีขึ้นอะไรเงี้ยนะ So far it's been so good นั่นเองนะคำนี้ so far so good เอ่อคิดว่าคงจะดีขึ้นไปเรื่อยๆนะอะไรเงี้ย อ่า เป็นคำตอบอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือถ้าเกิดว่าเรายุ่งๆนะครับเหนื่อยๆนะครับ มีอะไรทำเยอะแยะจุกจิกวุ่นวายใจนะครับ ก็ต้องตอบ good อยู่ดีครับ I'm good but a bit busy. I'm good but a little bit busy. I'm good but so many things to do อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ ตอบ good ไว้ก่อนครับ แล้วค่อย but นะฮะ Good but so many things to do. I'm good but a bit busy อย่างเงี้ยก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นลองไปดูนะครับ Fine ก็อาจจะพูดว่า I'm good, I'm great, I'm doing good, I'm doing well, I'm quite good, everything's just fine, not too bad, so far so good พูดได้นะนะครับ นี่คือคำที่จะไปแทนคำว่า fine ได้นะครับ Fine แล้ว thank you ก็ดีอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะครับมันท่อนที่ สาม ครับ And you, and you มันฟังดูแบบห้วนๆไปหน่อยนะฮะ ก็อาจจะแทนได้คำสองคำนี้ครับ คือ what about you หรือ how about you, what about you หรือ how about you ก็ได้สองคำนี้ก็คือเหมือน and you นั่นเอง แต่ว่าเป็นคำที่ดูฟังแล้ว ดูฟังแล้วถามถึงคุณมากหน่อยว่าคุณรู้สึกยังไง เป็นยังไงบ้างล่ะ แล้วเธอล่ะเป็นยังไงบ้างล่ะ I'm fine, thanks. What about you? I'm doing good, thank you. What about you? หรือ Well, I'm not too bad. mm, thank you. And how about you? อ่าอย่างนี้ก็ได้นะครับอ่าหรือ Could be better, thanks. And what about you? อย่างเงี้ยครับ ใส่ feeling เข้าไปด้วยนะฮะอืมนะจะได้เหมือนจะได้มีความรู้สึกออกมาจริงๆนะครับ ใส่ feeling เข้าไปด้วยครับ I'm doing great, thank you. What about you? อ่านะครับ ตอบรับขอบคุณแล้วก็ถามกลับนี่ครับใช้ได้เลยนะครับ หรือใครจะ advance ไปกว่านั้นนะครับ นอกจากตอบรับขอบคุณแล้วก็ถามกลับแล้ว อาจจะถามเพิ่มก็ได้นะครับ ตอบรับขอบคุณแล้วก็ถามเพิ่มกลับไปฮะอ่าเพราะเราก็รู้เรื่องของเขามาบางส่วนแล้วนะครับเขาอาจจะไปโพสต์ใน Facebook ของเขานะครับ หรือเราได้ยินข่าวนี้มาจากเพื่อนๆของเราครับว่าเขากำลังทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยเขากำลังได้งานใหม่เขากำลังมีลูกเขากำลังได้ลูกคนใหม่ ลูกเขากำลังเรียนจบใหม่อะไรเงี้ยนะฮะหรือเขาได้รถคันใหม่มาอะไรเงี้ยเราได้ข่าวเข้ามาเราอาจจะถามกลับมาไปได้นะครับ นอกจาก I'm good, thank you.
Hey, but you've got a new car. How is it? อย่างนี้ก็ได้ครับ คือถามกลับไปด้วยนะครับ Hey, I saw your new post on the Facebook. You do something special? What is it? อย่างนี้ก็ได้ครับ คือถามกลับไปด้วยนะครับ I'm doing fine, thank you. Hey, you look so happy today. Anything special? อย่างนี้ก็ได้ครับ อ่า นะครับ ถามเพิ่มกลับเข้าไป ดูว่าเขาพูดอะไรบ้างนะครับ ก็ทำให้บทสนทนานั้นราบรื่นไหลลื่นมากขึ้นครับ ดีกว่าแค่ Fine, thank you and you นะครับ อย่าลืมครับ โครงสร้างนี้นะครับ ตอบรับ ขอบคุณ ถามกลับ หรือถามเพิ่มนะฮะ ก็ช่วยให้บทสนทนานั้นราบรื่นขึ้น แล้วก็ดูมีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับ มากกว่าแค่ Fine, thank you and you นะครับ ลองไปฝึกดูครับ แล้ววันนี้กับคลิปของลุงยุ้ยคุยภาษาวันนี้นะครับ เรื่องนี้ครับ Fine, thank you and you ไม่ผิดหรอกครับ แต่น่าเบื่อครับ ลองเพิ่มคำใหม่ดูนะครับ ถ้าชอบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมนะครับ แล้วพบกับเรื่องสนุกใหม่ในคราวหน้านะครับ กับช่องลุงยุ้ยคุยภาษาครับสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ